ครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับ ก็เอารอกงานกล่องมาเปิดให้นะนะมาเลือกชมเลือกซื้อเลือก หานะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ขอฝากไว้นะครับ เคยิ่งเจริญเครดิตครับ ใช้บัญชีชื่อทิวาบัวฉิมเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่บัญชีนี้แสดงว่าไม่ใช่ตัวจริงนะครับ เพราะว่ามีนะนะหลายคนโดนกันมาแล้วนะครับ กับพ่อค้านะครับ อ่าเลขบัญชีผมถ้าจะดูเป็นตัวจริงนะครับ เลขบัญชีจะขึ้นอยู่ที่รูปโปรไฟล์ผมเลยนะครับนะอันนี้ผมจะป้องกันไว้ละอ่าเพื่อเป็นการไม่ให้นานาถูก คนมิจฉาชีพมาหลอกนะครับโปรไฟล์มันจะต้องมีเลขบัญชีผมด้วยนะครับทิวาบัวฉิมเท่านั้นครับอ่ามาดูกัน ตัวนี้เป็น <coughs> ไดว่าครับจูปิเตอร์ X นะครับ เป็นรอกเบรกท้ายนะครับ นี่มากันในกล่องอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงไส้มันออกมาก่อนก็ในกล่องก็จะมี ก็มีอะไรคู่มือ คู่มือแล้วก็มีตัวไดแกรมให้เท่านั้นในกล่องนะไม่มีถุงผ้านะครับ น้ำมันก็ไม่มีมานะครับ มีมาเท่านี้แหละ แล้วก็มี spool หนึ่งลูกอ่า spool สำรองหนึ่งลูก ตัว spool ที่เป็นคาร์บอนนะครับเนี่ย spool หนึ่งลูกเป็นคาร์บอนอ่า ตัว spool ก็ทรงตื้นๆนะครับ รอกตีอย่าปลอมแน่นอนครับอ่าต่อไปอ่ามาดูตัวรอกกันนะครับ แกะกันในถุงนี่แหละละอ้าว รอกอ่าตัวรอกเป็นจูปิเตอร์นะครับนี่จูปิเตอร์รอก ของของขาดครับมือไม้สั่นไปหมด <laughs> จะปีใหม่ละ เดี๋ยวจะต้องไปเติมสักกรึบหนึ่ง ของมันขาด อืม อืมอย่าสั่นนักดิกรึบนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ กาแฟครับ <laughs> กาแฟกาแฟสด อืมมาดูรอกคุณภาพดีๆกันอีกสักหนึ่งตัวเป็นเกรด รอกนอนกล่องนี่ครับจูปิเตอร์ Z Z หรือเปล่าวะ เดี๋ยวดูก่อน จูปิเตอร์ X อ่าตัวรองท็อปครับ ไม่ใช่ตัว Z ตัวรองท็อปตัว มาดูการทำงานเนาะเป็นรอกใหม่ การทำงานมันก็ต้อง smooth นุ่มลื่นเงียบอยู่แล้วล่ะนี่ <laughs> ปิ๊กๆเลยอ่าท่านใดที่หาสะสมรอกแนวนี้อยู่นะครับ ตัวนี้ made in China นะครับอ๋อ China ไม่ใช่ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะครับอืมมัน China ก็ถือว่าเป็นรอกใหม่สภาพดีแหละครับนี่ China เกรดส่งญี่ปุ่นนะ เพราะว่ามันมาตู้ญี่ปุ่น ของที่จะเข้าญี่ปุ่นได้นี่ก็จะต้องถูก คิว ซี ก่อนละ วัสดุผ่านไม่ผ่านนะครับ ตัวนี้ไม่มีริ้วรอยอะไรนะครับ เพราะมันเป็นรอกใหม่ ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับนี่ลงลง roller หมุนทำงานหมดนะครับนี่ มี spool มาให้สอง spool ด้วย หมุนเดินหน้า สับล็อกนะครับ ตัวกันกลับอยู่ทางด้านนี้นะครับนี่กันกลับด้านท้าย เปิดกันกลับดูที่ใช้งานได้ไหมกันกลับใช้งานได้เดินหน้าถอยหลังใช้งานได้ปกติ ตัว นี่ นี่ครับกันกลับใช้งานได้เนาะหน้ารอก ดีดแข็งแรงอยู่แล้วล่ะตึงตึงอ่า roller ดูไปแล้วหมุนทำงานฝากดเปิดออกมานี่ อย่างนี้นะครับนี่ตัวนี้ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยครับข้างในสะอาดสะอ้านดี อ่ามาดูฟังคลิกเสียงอ่าคลิกเสียงคลิกเสียงก็จะมาดังตรงท้ายนี่นะครับเพราะว่ามันมีแกน มาเกี่ยวกับตัวแผ่น star อยู่ตรงนี้เป็นคลิกเสียงอ่า ดูเบรก โอ้โหเบรก ของใหม่ครับมันจะหวานมาก นี่ ทำงานนั่นไปหมดผมบิดจนมือสั่นนะไม่ใช่ว่าของขาดนะ <laughs> ผมเน้นให้เห็นนะเบรกนุ่มหนึบดีครับ smooth ดีด้วยครับเบรก อ่านี่ นี่ เห็นไหมเปิดหน้าเบรกสบายๆ ก็เอามาให้เลือกชมกันอีกหนึ่งตัวครับท่านใดสนใจก็ขนาดตัวนี้ spool ก็ประมาณ ใหญ่กว่า บี จี สิบ แต่ไม่ถึง สิบสาม ดี นะครับประมาณนั้นก็น่าจะประมาณ บี จี สิบ แหละ ตัว spool เขานะแต่ตัว ตัวรอก body รอกจะมีความยาวกว่า บี จี สิบ นิดนึงอ่า ก็ท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามา อย่าช้านะครับสวัสดี